หลังจากที่เรา ต่อซ่อท่อเสร็จถมร่องเสร็จ เราจะมาเก็บงานครับ เราจะก่ออิฐแดงเนี่ย ก่อตรงนี้ แล้วก็จะทำปูนปิด มิดชิดเหมือนเดิม มามาดูกันเลยครับ ย้อนไป นี่เลยครับ อิฐแดงเก่าๆก็สามารถเก็บมาใช้ได้นะครับท่านผู้ชม งานเก็บงานปูน นิดนิดหน่อยๆช่างเอาช่างปูนอาจจะเขาไม่อยากจะมาครับมันน้อยๆตามยากด้วย เราบางทีเราก็ต้อง ทำเอง ตอนนี้ก็ก่อปิดหมดแล้วนะครับ
ตรงนี้จะใช้ปูนป่าวะ
ใช้
อ๋ออ๋อ
ส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ชมงานแค่นี้ ช่างปูนมืออาชีพเขาไม่อยากจะมา มันทำนิดเดียวอ่ะ แล้วค่าแรงว่าเขาจะคิดยังไงถ้ามาไกลก็คิดแพงแล้วก็ ลูกค้าก็บ่น ถ้าคิดถูกก็ไม่ได้ค่าแรงค่าน้ำมัน คิดยาก ทางที่เราถ้าพอทำได้แล้วก็ ทำเองไปเลย เราปิดอย่างนี้มันก็ดีหลายอย่าง ก็กันหนูกันกระรอก ที่จะเข้าไปในบ้านเราไปกัดสายไฟสาย น้ำท่อน้ำเราที่วางในเนี่ยในกล่องปูนเนี่ย อันตรายมากถ้าหนูกับกระรอกเข้าไปได้ มันจะไปทำรัง แค่นี้ก่อนให้มันหมาดแล้วเราก็จะฉาบอีกทีหนึ่ง ตัวข้างล่างนี่เราก็ก่ออิฐแดง เพื่อเราจะ เทหินตรงกลาง แถวๆบริเวณนี้นะ เราจะไม่เทปูนท่านผู้ชมถ้าเทปูนมันก็จะดึงสุดเหมือนเดิมเราจะเทหิน เพื่อกันหนูและกระรอก มันจะมากัดสายเนี่ย เนี่ย เพราะลูกค้าเขาบอกว่ามันเคยมากัด เราจะเทหินปิดให้หมดเลย นี่ครับเราจะก่อแบบนี้ ความความสูงของที่เราก่อก็อิฐแดงสี่ก้อน สูงสี่ก้อนนะ ให้มันท่วมมิดกับท่อท่วมที่เราต่อไว้แล้วก็จะเทหินทับลงไป เพื่อจะไม่ให้มันมองเห็นท่อ งานปูนเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำเองได้แล้วก็ทำไม่ต้องไปจ้างช่างครับ ประหยัดตังค์ แล้วก็ถือโอกาสการเรียนรู้ไปด้วย ไม่ยุ่งยากเลยครับทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก ตอนนี้ก็สำเร็จเสร็จงานครับท่านผู้ชม ฉาบเรียบร้อย อันนั้นก็ฉาบเรียบร้อยขัดเงาขัด ฟองน้ำขัดฟองน้ำเรียบร้อยอันนี้ก็เหลือแต่ หิน เอาหินมาเท ให้มันมิดท่อเลยไม่ให้มันเห็นท่อแค่นี้เอง เดี๋ยว มาเทหินด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราก็ ลงหิน เรียบร้อยแล้วครับ ลงทรายไปสองกระสอบหินสองกระสอบ ก็กัน กระรอกหรือหนูมาขุด ถ้าลงทรายอย่างเดียวหนูขุดได้แต่ถ้าลงหินอย่างเงี้ยหนูขุดไม่ได้ รับประกันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับการแก้ไขแล้วว่า งานเก็บงานปูน ก็สำเร็จเสร็จงานครับ อย่าลืมนะครับถ้าบ้านใครมีปัญหาเรื่องท่อส้วมท่อน้ำทิ้งรั่วหรือว่าทรุดใต้ถุนบ้าน หรือว่ามีกลิ่น ขึ้นมาตามห้องน้ำตามอะไรเรารับแก้ไข เข้ามาพูดคุยกันที่แฟนเพจ Facebook ช่างเล็กซ่อมได้และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เราบริการถึงที่ทุกท่านทุกระดับประทับใจ เรื่องราคานั้นเราคุยกันก่อนเมื่อถูกใจทั้งสองฝ่ายเราถึงจะลงมือทำ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกลูกค้า ที่มาอุดหนุนได้รับชมครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ ครับท่านผู้ชม สำหรับบ้านใคร มีปัญหาเรื่องท่อน้ำตันน้ำรั่วน้ำซึมน้ำท่อน้ำทรุดพื้นบ้านทรุดดึงท่อส้วมหลุดท่อน้ำทิ้งรั่ว หยดโดนฝ้าโดนหลอดไฟพื้นห้องน้ำรั่ว แล้วก็น้ำประปา มิเตอร์หมุนเร็วค่าน้ำสูง เราก็รับแก้ไขรับซ่อมทุกอย่างทุกกรณี ไม่มีข้อยกเว้นครับเพียงแต่เข้าไป พูดคุยกันที่แฟนเพจ Facebook ช่างเล็กซ่อมได้หรือว่า คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย เรายินดีดูทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ แล้วก็ เรื่องราคานั้นระยะทางใกล้ไกลก็ตามระยะทางนะครับ ราคาก็อาจตามนั้นแต่ต้องคุยกันก่อนว่าราคาตกลงกันได้ที่เท่าไหร่เราก็ ค่อยลงมือทำไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่แพง พอได้ค่าน้ำมันรถเราก็เอาครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาก่อน สวัสดีครับ